สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ BlackMeetChannel ครับวันนี้ก็มีอยู่เกม Auto Chess ซีซั่นที่ สามสิบ ครับมาดูครับว่าวันนี้เราจะเล่นภาษาอะไรกันบ้างครับ
Knuck.
เลือกตัวแรกมาก็
Draw.
Shining Archer ครับ
Loose.
ก็น้องกระต่ายยิงธนูนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูครับว่าคลิปรอบที่หนึ่งเราจะได้ไอเทมอะไรบ้างนะครับที่เราเลือกได้นะครับในกล่องสุ่มแรกนะครับโอเคชนะไปครับตอนนี้
With me here,
มาดูรอบที่สองดี กว่าครับ
of course it's a win. I am the auspicious omen.
รอบที่สองอืมเอาเป็นริปเปอร์ดีกว่าครับเอามาเป็นตัวแท้งนะครับอ่าเปิดกล่องครับอืมไม่มีอะไรน่าสนใจครับเอาก้อนเลือดมาก่อนครับที่ตั้นเลือดอือก็เลือกใช้คาถาแล้วกันครับเผื่อไว้ครับเผื่อเจอตัวดีๆครับที่ใช้พลังเวทครับเพราะว่าถ้าเมื่อกี้ถ้าเรา random ไปก็คือเหมือนหายไปสี่อันครับที่ไม่สามารถออกมาได้ครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูครับว่าไอเทม
D- don't shoot!
จะมีอะไรให้เราเลือกบ้าง ครับอ่ามีหมีแพนด้ามาครับก็ลงหมีแพนด้าไปก่อนแล้วกันครับเปิดกล่องครับอือหืออาจจะต้องเลือกอ่าใบไม้สี่แฉกครับเพื่อมารีให้หายไปก่อนครับไอเทมก็เป็นกระบองตีเร็วแล้วกันครับก็ใส่ให้กับแพนด้าครับมาครับรอบที่สามเดี๋ยวมาดูครับว่าจะมีไอเทมอะไรให้เราเลือกอีกบ้างนะตอนนี้เป็นกล่องสีเขียวนะไปครับของสุดท้ายเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Easy, man. With me here, of course it's a win.
มาดู รอบที่สี่ครับ
I am the auspicious omen.
รอบที่สี่ก็เดี๋ยวซื้อ sniper เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ครับตอนนี้
One bullet, three targets, no problem.
เพื่อเปิดภาษา hunter ครับ ไอเทมโอ้โหไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ random เลยแล้วกันครับอ่าได้เป็นคิตตันมานานครับฝั่งตรงข้ามสองดาวแล้วเรียบร้อยอาจจะสู้ไม่ไหวครับลักษณะไม่น่าจะรอดครับ stun โดน stun คือครับโดนลุมครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ดูรอบที่ห้าครับรอบที่ห้ามีเฟรมวิสาดก็น่าซื้อเหมือนกันเดี๋ยวลงเร็วไปก่อนแล้วกันครับแล้วก็เอา sniper ลงไปครับไอเทมก็ปรับเปลี่ยนให้ sniper ครับเป็นในส่วนของตีเร็วนะครับกระบองตีเร็วครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเปิดภาษาไหนขั้นที่หนึ่งครับแล้วก็มีแพนด้าแต่เราน่าจะพอสู้ไหวครับไหวหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวมาดูนะครับแพนด้าค่อนข้างที่หนีปัดไปตัวสุดท้ายพอได้ครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Don't shoot!
มาดูรอบที่หกครับ
Easy, man.
รอบเอ้าแพนด้าแพนด้านักเวทครับถือว่าดวงดีครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนเอากับ Shining Archer ออกไปก่อนแล้วกันครับอ่าเอามานาคิตันกับในส่วนของคาถานักเวทครับใส่ให้กับแพนด้านักเวทนะครับ Thunder นะครับ Thunder Trace นะครับตัวสุดท้ายริปเปอร์ครับไหวหรือเปล่าจะโดนปัดตายก่อนหรือเปล่าเอ่ย แพนด้าผมว่าน่าจะพอสู้ไหวครับเรียบร้อยครับชนะ ไปครับตอนนี้
New year, new victory.
มาดูรอบที่เจ็ดครับ รอบที่เจ็ด อืม เดี๋ยวลงเลเวลไปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ ก็เอาใช้นิ่งอาเชอร์ลงไปเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสานในส่วนของ Cave Clan นะครับแล้วก็ Cave Clan ที่หนึ่งครับ ไหวหรือเปล่าเอ่ย อาจจะพอไหวครับแต่ไม่แน่ใจครับ เลือด พอไหมเอ่ย เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Hmm, well done.
เจอ sniper สู้นิ่ง
Here's a dumpling for you.
ครับ อ่ารอบที่แปดมี sniper แล้วก็
One bullet, three targets, no.
Skull Hunter มาครับ แล้วก็เมื่อกี้ มีแพนด้ามาอีกตัวนึงครับแพนด้าฟรีครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสาน ในส่วนของ เอ่อไม่ใช่ก็บินครับเป็นในส่วนของเครื่องจักรครับเพราะว่าเขาขาดอ่าสกายเบ
Hmm,
เกอร์ตัวหนึ่งครับเรียบร้อยครับมาดูรอบที่เก้าครับ
well done. Here's a dumpling for you.
อ่า แพนด้าเราขึ้นสองดาวครับ
Bring me more. I'm not drunk.
มาดูครับรอบที่เก้านี้เราจะเจอกับภาษาอะไรดีกว่านะครับ
<laughs> How can I get drunk?
มาครับฝั่งตรงครับ เจอภาษาในส่วนของนกครับ แล้วก็มีพีทตัวหนึ่งครับไหวหรือเปล่าเอ่ยดูครับ แต่ลักษณะอาจจะไม่ไหวครับโดนลูกลุม โดนนกฮูกลุมเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ น่าจะสู้ไม่ไหวครับลำบากเหลือเกิน เดี๋ยวมาดูครับรอบที่สิบเลยแล้วกันนะ คลิปรอบที่สิบเดี๋ยวมาดูครับว่าได้ไอเทมอะไรให้เราบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของ relic มีอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับไปครับตีสามตัวสุดท้ายตัวเอ้ยตีกล่องเวทมนต์นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายตายไปครับเรียบร้อยครับ
Hmm,
ชนะไปครับตอนนี้
well done. Here's a dumpling for you.
อ่าโอ้มีไข่ มาหนึ่งอันครับ
I am the
Goblins love to talk shop.
และ Ripper มา อีกหนึ่งครับเปิด relic การผจญภัยของไข่ประหลาดครับน่าสนใจที่สุดครับตอนนี้เพราะว่าเราเพิ่งแพ้มาครับ แพ้หนึ่งครั้งอ่ะเปิดใช้ไข่เลยแล้วกันครับ อ่าเวลาร้านนี้รีทิ้งครับในเกาะในส่วนของกล่องเมจิกตอนนี้โชคดีจังเลย รีกล่องปุ๊บได้คาถาเวทเลยครับ ถือว่าช่วยได้นิดนึงครับ เดี๋ยวในส่วนของไข่นี้เอาไว้ใช้เพิ่มขึ้นแพนด้าเป็นสองดาวนะครับ เรียบร้อยแพ้ไปครับตอนนี้ หรือประสานฮันเตอร์นะครับ ตอนนี้ เราขาย Ripper ทิ้งไปแล้วนะครับตอนนี้ตอนครับ เจอ God Hand ขั้นที่หนึ่งครับ แล้วก็ Cave Clan ก็ขั้นที่หนึ่งครับ Cave Clan มีสามตัวนะไม่น่าไหวครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบ ที่สิบสามครับอ่ามีใครมาอีกใบเอ้า
If there is no light on the world.
I'm an Easter egg! You found me!
ในส่วนแพนด้านักเวทมาอีกหนึ่ง ครับ
If there is no light.
Thunder Trace ครับ นะครับ ฝั่งตรงข้ามเจอประสานนักเวทขั้นที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีวัดขั้นที่หนึ่งด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้นะฮะแพนด้าสไลด์ไปสไลด์มาครับลุยครับสุดท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
New victory.
มาดูรอบที่สิบสี่ครับ อ่ามีเฟรมวิสาดกับน้องสเกลมาครับ
Need rein.
อ่าลงเลเวลไป
My flames can ignite not only your dreams,
ครับ ตอนนี้
but also your eyebrows.
ลงเฟรมวิสาด ไปครับ แล้วก็ขายในส่วนของเตอร์พิงครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามตีแพนด้าเหมือนกันครับ ไหวหรือเปล่าแต่เราสองดาวครับเขาหนึ่งดาวครับนี่ลิงคนเหมือนกันครับ แต่เราน่าจะได้เปรียบครับนี่ในตัวสุดท้ายทักเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
New victory.
มาดูรอบใครมาอีกใบครับรอบ ที่สิบห้านะครับ
I am inevitable.
ก็ werewolf มาเพื่อเปิดภาษามนุษย์นะครับ
We're wolves.
ตอน นี้
Get it?
เลเวลสิบห้ามีอ่าเลเวลหกนะครับ ตอนนี้เปิดภาษามนุษย์เพิ่มเติมครับเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับจัดตำแหน่งเรียบร้อยครับ แทงครับ อุตส่าห์ให้ตัวแพนด้าเป็นตัวแทงครับ แต่ก็ไม่วายครับจะไปลุมตีเฟวิสาครับตอนนี้เหลือสองตัวท้ายตัวท้ายครับเรียบร้อยครับเอ้าได้คาถามาอีกหนึ่งครับ
New year, new victory.
ถือว่าโชคดีมากครับ ค่อนข้างช่วยได้ ครับอ่
Praise the
I am the god of war, boy.
า เอาในส่วนของ God of War นะครับแล้วก็ God of Light มาครับไอ้ย่าโชคดีจริงๆครับได้แหวนเมจิก้ามาครับเพิ่ม เปอร์เซ็นต์ damage นักเวทอีกแล้วนะครับ ถือว่าเข้ามือในส่วนของแพนด้ามากครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอสายอินเตอร์ติดขั้นที่หนึ่งครับ เมื่อกี้ชนะเราครับ เก็บนะครับแพนด้าเรา สไลด์เก็บไปครับนี่แน่เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
New year, new victory.
มาดูรอบที่สิบเจ็ดครับเอ้าไข่มาอีกหนึ่งครับ
I am the Eggman.
ทำไมมันจะดวงดีอะไรขนาดนี้ครับ ตอนนี้ไข่สามารถขึ้นสองดาวได้ครับแต่ยังครับ เราลองมาดูเพื่อฝั่งตรงข้ามเจอประสานในส่วนของ วัดนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องจักรครับขั้นที่หนึ่งครับ ไม่น่าจะไหวครับดู เจอดีเพียเลเซอร์ครับไม่น่าจะไหวเรียบร้อยแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่สิบแปดครับเอ้าไข่มาอีกหนึ่งครับ ถือว่าดีครับขึ้นไข่เป็นสองดาวครับ
I am inevitable. I am the
น้องสเกลกับทักมาครับตอนนี้
Need reinforcement?
ลงทักไปเปิดประสานวอลเลย์ขั้นที่หนึ่งครับตอนนี้ ตอนนี้ไข่นี้เรา มีโอกาสลุ้นแพนด้าสามดาวนะครับ ชาโบตีไป ไหวไหมเอ่ย ลักษณะ ไม่น่าจะไหวนะครับไหวไหมเอ่ยดูครับ อีกไปตัวสุดท้าย เฮ้ยไหวอยู่ครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Hmm, well done.
มาดูรอบที่สิบ
Here's a dumpling for you.
เก้าครับ รอบที่สิบเก้าเดี๋ยวลงเลเวลไปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เร่งเลเวลนิดนึงครับ เพราะว่าเรา รอโอกาส random จากแพนด้าแล้วกันนะ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอสารโทครับขั้นที่สองแล้วครับแล้วก็ Knight ขั้นที่หนึ่ง แพนด้าสไลด์ไปครับตัวสุดท้ายพอ Knight ครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Hmm, well done.
มาดูรอบที่ยี่สิบครับ
Here's a dumpling for you.
Jishi, the Warden of Jade Prison.
รอบที่ ยี่สิบ ไม่มีอะไรน่าสนใจครับลงเลเวลไปก็ต่อนะครับ
Greetings, Your Majesty.
ได้แพนด้าหินมาครับตัวหนึ่ง แพนด้าหยกครับไม่ใช่หินโอเคมาครับสองตัวคลิปรอบนี้ไหวหรือเปล่าเอ่ย แต่ลักษณะตัวแทงไม่มีครับไหวไหมเอ่ย ไหวไหมลุ้นครับ ไม่ไหวครับเรียบร้อยแพ้ไปครับตอนนี้ ก็ไม่มีสิทธิ์ลุ้นนะครับอ่าแพนด้ามาอีกหนึ่งครับ ได้แพนด้ามาสองตัวครับได้ในส่วนแพนด้าธรรมดาแล้วก็ Thunder Trace มานะครับ โอเคครับ มาดู relic ที่เลือกไม่ได้ครับ <laughs> ถือว่าโชคดีนะครับ ได้คาถากลหนนะครับก็คือถ้าชนะมีโอกาสเพิ่ม เอช พี ครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอภาษาในส่วนของ เกียรตินะครับก็คืออันเดสนะครับขั้นที่สองไปครับแพนด้าไปครับ อืมเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
With me here, of course it's a win. I am the auspicious omen.
ก็ถือว่า ดีครับ กัปตันไพเรตก็น่าซื้อนะครับแต่ไม่เป็นไรครับลงเลเวลไปก่อนแล้วกันครับตอนนี้ ตอนนี้เราขาดแพนด้า นักเวทอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อขึ้นสามดาวนะครับไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ครับหรือว่าอาจจะไม่มาครับ เก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อมา ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม ไหวหรือเปล่าไม่ไหวครับเรียบร้อยแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ยี่สิบสามครับ ก็ลงเลเวลไปก่อนครับเหมือนเดิมครับตอนนี้ รีหนึ่งครั้ง God of Light นะครับก็ขายแพนด้าทิ้งไปครับ God of Light มาครับ ตอนนี้
Time to call for Bros and Saints
เดี๋ยวรอ เปิด
and overthrow.
ในส่วนของภาษาน God นะครับ ฝั่งตรงข้ามมีแพนด้าเขาเปิดเป็นนักสู้นะครับ แต่แพนด้าเรามีครับนี่ในสไลด์ไปครับแล้วก็ในส่วนของแพนด้าหินก็ปล่อย stun เรียบร้อยครับชนะไปครับตอน นี้
With me here, of course it's a win.
มาดูรอบ ที่
I am the auspicious omen.
ยี่สิบ สี่ครับ ลงเลเวลไปอีกครับตอนนี้ ขาดอีกหนึ่ง ไม่มีอะไรครับไปครับรอบที่ยี่สิบห้าครับไปรอบที่ยี่สิบสี่ครับ โอ้เจอสารนักเวทกับในส่วนของ God อีกแล้วนะครับได้เป็นนักเวทให้สองครับแพนด้าสไลด์ไปครับตัวสุดท้ายครับน่าจะพอไหวเปล่า ไม่แน่ใจครับเขาฮิวได้นะครับ และ delay เราไม่เร็วพอครับ ดูไหวไหมเอ่ยไม่น่าจะไหวครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ ตอนนี้รอบที่ยี่สิบห้าครับ เปิดผสาน God ขั้นที่หนึ่งครับลด delay นิดนึงครับเมื่อกี้ แล้วก็ซื้อในส่วนของ
Magic learning does not only depend on hard training,
อ๋อ โอ้ดี
but also on a set of
หนึ่งครั้งได้ฮักมาแล้วก็น้องสเกลขึ้นสองดาวครับ ซื้อ God of War มาด้วยนะเมื่อกี้ ตอนนี้มาดูครับว่ารอบที่ยี่สิบห้าตอนนี้เราเลเวลเก้านะเตรียมขึ้นเลเวลสิบครับ นี่สไลด์ไปครับ ฉีดเรียบร้อยครับชนะไปครับ ตอนนี้
New year, new victory.
ได้ item มาอีกหนึ่งครับอ่า Flame Wizard
I can fry an egg on my palm.
มาอีกหนึ่ง ตัวครับ รีหา
Can you do that?
werewolf ครับ ก็เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนแล้วกันครับมาดูกล่อง item ครับ คาถามาอีกครับถือว่า เป็นใจเหลือเกินครับตอนนี้แพนด้าของเรา เปิดสารเกมแกนครับแล้วก็ในส่วนของ เอ่อในส่วนของโชว์นะครับไหวไหมเอ่ย ไม่น่าจะไหวนะครับดูแล้วทรงไม่ไหวไหวไหมไม่ไหวครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ เขาพี่ดูดเลือดครับอ่าซื้อ werewolf มาอีกหนึ่งครับ รีหาตัวนิดนึงครับอ่า werewolf ขึ้นสองดาวครับ
I
อ่าแล้วก็รีครั้งหนึ่งไม่มีอะไรน่าสนใจครับ
Oh, it's just a lump.
ใส่ item ดีกว่าครับ item ก็ใส่ให้ werewolf ครับสองดาว ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอสาร ในส่วนของเอ่อในส่วนของ สปิริตด้วยนะครับน่าจะเป็นสปิริตขั้นที่สองแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ
Hmm.
ชนะไปครับตอนนี้
Well done.
มาดูรอบที่ยี่สิบแปด
Here's a dumpling for you.
ครับ ก็มีแพนด้าแม็กหนึ่งครับ รีหาตัวนิดนึงครับ ลองสเกล ไม่เคยมีตัวครับ อ่า กดออฟไลน์คือสองดาวแล้วก็มีในส่วนของลิงมานะครับ ลิงขึ้นมีตัวนะตอนนี้ เราขาดแต่แพนด้าครับอีกหนึ่งตัวครับ เพื่อขึ้นสามดาวครับจะได้เมื่อไหร่ไม่แน่ใจครับดูว่าโอ้โหไหวไหมเอ่ย เอือไม่ไหวครับเรียบร้อยแพ้ไปครับตอนนี้ อืม ทรัคก็มาตอนนี้ เดี๋ยวรอลงเลเวลดีกว่ามั้งครับรีหาตัว อ่าก็เอาวอลขึ้นสองดาวครับตัวแทงแพนด้าสองดาวตัวที่สองครับ ตังค์เหลือสิบบาทเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ ฝั่งตรงข้าม เจอภาษาโทครับในส่วนของเย็บแคครับแน่สไลด์ไปเรื่อยๆครับตอนนี้สองตัวสุดท้ายครับครับ ดูครับอ่ามีทีมแพ้ครับได้ มานาคิตันมาครับ
With me here, of course it's a win.
โอเคครับ
I am the auspicious omen.
รอบที่สามสิบครับมาดูครับเดี๋ยวมาดูว่าได้ไอเทมอะไรบ้างแล้วก็ relic มีอะไรให้เราเลือกบ้างครับ เฟรมวิสาดก็มาอีกหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ซื้อครับ ตอนนี้เฟรมวิสาดเราขึ้นสองดาวไปแล้วนะครับ มาวัดดวงครับ อ่า ตันมานาใส่ให้กับเฟรมวิสาดครับ มาดูรอบที่สามสิบดีกว่าครับ แพนด้าสไลด์ไปครับนี่แน่สไลด์ไปสไลด์ไปครับ สุดท้ายเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
With me here, of course it's a win.
อ่าเดี๋ยวมา เปิดกล่องดูครับ
I am the auspicious omen.
อุ้ยอะไรมาเอ่ย
You need to eat less.
เอ้า ไม่พ่อหมีครับไม่สนใจครับ แรนดอมครับโอ้โห ถือว่าดีไหมถ้าสู้คลิปไหวก็ถือว่าดีครับไอเทมนี้ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอเอเจนซี่ครับอันอ่าขั้นที่สองนะ เอเจนซี่ไหวหรือเปล่าไม่น่าจะไหวครับโดน ไหวไหมเอ่ยไม่ไหวครับแพ้ไปครับตอนนี้ มีแค่ไม่สนไม่น่าสนใจครับ เดี๋ยวมาดูครับตอนนี้ห้าทีมสุดท้ายนะฝั่งตรงข้าม ประสานไนท์ครับไนท์กับโทนะครับไหวหรือเปล่าเอ่ย ไหวไหม ลักษณะอาจจะไม่ไหวหรือเปล่า สี่ครับไหวไหม ไหวไหมไม่ไม่น่าจะไหวครับโอ้โหโดนดูดเลือดครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ อ่าลิงขึ้นสองดาวครับ ไปครับ
Here I come!
อืม ไปครับ ตอนนี้ขึ้นเลเวลสิบไม่ทันอ่าไม่ได้นะเพราะว่ายังไม่พอ ไปครับเอสิตเจอ ได้ครับสไลด์ไปสไลด์มาครับไหวไหมเอ่ย ไหวไหมเหลือสองตัวสุดท้าย ไหวไหม ดูจากลักษณะไม่น่าไหวครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้
I will be as thin as a rake.
โอ้แพนด้ามาพอดีครับ
You are
ไปครับจัด ไปแพนด้าสามดาวครับ
If there is no light on the world, thunder will.
ไอเทมก็เข้ามือครับ ในส่วนของตัวก็เป็นโอ้โหเจอฝั่งตรงข้ามเจอวสารในส่วนของ ฮันเตอร์ขั้นที่หนึ่งครับแล้วก็ในส่วนของมนุษย์ขั้นที่สามนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับแพนด้าครับ คนสไลด์ไปสไลด์มาครับเรียบร้อยครับชนะ ไปครับตอนนี้
With me here, of course it's a win. I am the
Every time I
อ
auspicious
dream of
่า
omen.
killing,
แพนด้า assassin มาครับแต่ไม่ได้ใช้นะครับตอนนี้เดี๋ยวลงเลเวลสิบไปเลยแล้วกันนะครับ
I will wake up with tears.
อ่าลงลิงนะครับ เปิดภาษานักสู้ขั้นที่หนึ่งครับ ขายแพนด้าทิ้งครับนี่ครับมีในส่วนของ คลิปสองตัวนะครับถ้าฆ่าก็ได้ไอเทมสองกล่องนะครับ ได้โล่ผู้พิทักษ์อันหนึ่งนะครับ เอาก็ในส่วนอีกอันหนึ่งนะครับมาดูว่าจะได้อะไรครับอ้าวได้ สร้อยเลือดครับดูเลือดครับ
New year, new victory!
ถือว่าดีครับ อย่างอื่นไม่น่าสนใจครับเปิดกล่องม่วงเลยแล้วกันครับอ่าไม้ไกลโอ้โหถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ ได้ไอเทมบวก โจมตีเวทเยอะเลยนะครับไปครับเปิดกล่องฟ้า เป็นสร้อยปลดอาวุธดีกว่าครับใส่ให้ในส่วนของลิงครับ ไอเทมเกาะนะครับก็ใส่ให้ลิงไปก่อนครับ เดี๋ยวหลอมไอเทมดีกว่าครับตอนนี้ไม่ได้ใช้ หลอมไหมอืม น่าจะหลอมนะเดี๋ยวหลอมทิ้งไว้ก่อนแล้วกันครับไม่ได้ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ครับตอนนี้เน้น ในส่วนของแพนด้าครับไปครับ เอ่อตอนนี้ใช้แค่เก้าพอครับ มาเปิดครับอ่า ได้คลาสสิกแพนกวินนะเปิดบวก damage จากเวทอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ภาพโอ้แล้วไงโดนปลดอาวุธครับ ที่เกเลนเซอร์โดนปลดอาวุธก็เสร็จ โอ้เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
With me here, of course it's a win.
อ่ามีทีมแพ้อีกหนึ่งครับ
I am the auspicious omen.
ที่ได้เห็นแวบๆได้คาถาเหมือนกันครับโอ้โห เอ้ามีทีมแพ้อีกหนึ่งครับ ตอนนี้เหลือสองทีมสุดท้ายครับ เมื่อกี้โอ้โหโชคดีครับมีในส่วนของ เอ่อเขามังกรนะครับ ถือว่าดีนะครับเพราะว่ามัน เริ่มต้นมา เอส พี เต็มหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของแพนด้าถ้ายิ่งอยู่ไกลยิ่ง damage แรงนะครับ มาครับเปิด โอ้โหโห full option ครับตอนนี้ เอาเมจิก้าทิ้งครับแล้วก็ใส่คาถาฟ้าเข้าไปครับแล้วก็ แหวนเมจิก้าก็ใส่ให้กับในส่วนของเฟวิสาครับนะครับมาดูครับว่าจะโหดอะไรครับสไลด์ไปโอ้โหหายสามแผลครับ นี่แน่เรียบร้อยเรียบร้อยครับ ชนะไปครับ
D- d-
โอเคครับ
don't shoot!
ถ้าใครชอบคลิป นี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
Easy, man.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเรา BlackMeetChannel ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ